สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครู Lampard นะครับครู Lampard วันนี้จะมาสอนนะครับ วิธีการพันผ้าพันมือนะครับ พันผ้าพันมือนี่ก็จะมีแบบมากมายหลายสไตล์แล้วแต่คนชื่นชอบครับ แต่ว่าแบบสบายสบายสไตล์ครู Lampard นะครับ จะมาสอนนะครับ วิธีการพันผ้าพันมือนะครับ แบบสบายสบายสไตล์ครู Lampard นะครับงั้นเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าพันยังไงครับ นี่นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เอาออกมานะครับ ส่วนมากเขาจะใส่นิ้วหัวแม่มือนะครับ แต่ครู Lampard ไม่ใส่ครับครู Lampard ก็จะมาพันแบบนี้ครับหนึ่งรอบครับสองรอบครับสามรอบครับสี่รอบพอดีเนาะตอนนี้ปั๊บเอาออกมาครับ ใส่นิ้วเราออกมา มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเป็นแบบนี้ พอเป็นแบบนี้แล้วเราก็เอานี่ออกมานะเอาออกมาประมาณนี้ให้มีที่จับ มันจะอยู่เป็นแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นที่จับ มีที่จับแล้วเราก็จะใส่ตรงนี้นะครับ จะพันเขาเรียกว่าพันสันหมัด นี่พันสันหมัดแบบนี้นะครับหนึ่งรอบครับ เย่นะ ออกมาปั๊บมาที่ ข้อมือครับ ประมาณ1 ถึง 2รอบนะครับ นี่ต่อไปเราจะมาเข้านิ้วครับ เอาอาจจะเข้านิ้วกลางก็ได้นิ้ว ก้อยก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ใส่นิ้วกลางดูนะครับ จัดระเบียบผ้า ปั๊บเรามาตรงที่ข้อมือนะครับ ที่ข้อมือเสร็จแล้วปั๊บ มาตรงนิ้ว ก้อยครับ มานิ้วก้อยแล้วครับ มาที่ ข้อมือครับ ข้อมือเสร็จแล้วก็มา นิ้วชี้ครับ เข้าร่องครับเข้าร่องครับ นี่เข้าร่องปั๊บ มา ที่ข้อมืออีกรอบหนึ่งครับ พันไปหนึ่งรอบ หลังจากนั้นเข้า นิ้วหัวแม่มือครับนี่ครับ นิ้วหัวแม่มือนะครับ นี่ดูครับ นิ้วหัวแม่มือครับ เข้านิ้วหัวแม่มือครับ ปั๊บ มาอีกรอบนึงครับนิ้วหัวแม่มือหาแล้วแต่ความถนัดเราอาจจะเข้ารอบหนึ่งรอบหรือสองรอบไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับเอาสองรอบนะครับ เข้านิ้วหัวแม่มือแล้วมาที่ข้อครับ พันที่ข้อเพื่อไม่ให้ได้รับการบาดเจ็บนะครับ ให้พอดีนะครับกำให้กระชับมือนะครับ แล้วก็พันนะจัดระเบียบผ้า จัดระเบียบผ้าครับ ก็ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ เป็นแบบสบายๆสไตล์ครู Lampard นะครับ ดูครับแล้วก็มาจัดด้านในผ้าครับ ให้สวยครับ ให้สวยครับ โอเค นี่ก็เป็นได้สวย เรียบร้อยแล้วครับ สวยไหมครับ นี่ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับครู Lampard ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าชอบแบบไหนก็ให้ครู Lampard มาสอนนะครับเราก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับมาต้องการให้ครู Lampard สอนนั่นอย่างนี้อย่างนี้ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับครู Lampard จะมาสอน ที่ทุกคนต้องการอยากให้ครู Lampard ทำนะครับโอเคบ๊ายบายฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ